นะครับผมตอนนี้ก็แม่กุลกำลังทำให้นะครับ
ขอให้ โชคดี
ก็
ขอให้ลูกโชคดีนะ เป็นแนวทางนะ
ครับเป็นแนวทางเนาะ
เผื่อจะโชคดี
ครับ
อยากจะโชคดี ถ้าชอบแปดก็เอาแปดใส่ถ้าชอบเก้าก็เอาเก้าใส่ไป
อืม
แต่ เน้นหกกับสี่ไว้ นะเน้นหกกับสี่ไว้ นี่ก็
อันนี้ก็เป็นแนวทางของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามเนาะ
เป็นแนวทางทั้งหมดวันที่หนึ่งพฤศจิกา นะ
ของแม่กุล
แม่กุล
ครับ แม่กุล
คนลำปาง
คนลำปาง
แต่แม่ แต่แม่ก็ได้ปฏิบัติเยอะนะ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ เดี๋ยวเปิดโทรแม่ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดห้าสาม สี่
แม่เขียนเลขบัญชีก็ได้แม่เลขบัญชีธนาคารเขียนไหม อันนี้ของเบอร์โทรแม่เนาะ อ่าเดี๋ยว
บัญชีมันอยู่อยู่ในเครื่อง
ครับผม
เอาเอาอันนี้เอา ศูนย์ เอ้ยไม่ใช่ บัญชีมัน ห้าสามหก หนึ่งสี่ เจ็ด สองหก สี่หก คิดว่าขอเลขบัญชีสงสัยจะถูกกันนะนะ
ขอให้ถูกแม่ขอให้ถูก
ขอให้ถูกนะขอให้ถูกนะ
แม่แม่ไม่ชอบที่สุดชอบตัวไหนตัวที่แม่ชอบที่สุดเลย รักที่สุดเลยในใจเลยนะพี่
เอาสามตัวก่อนนะ
สามตัวนะ
ชอบสามตัวก่อน
สามตัววงวงกลมเลยแม่
สามตัวที่แม่ชอบนะ
ครับ
เนี่ย
ศูนย์สี่สามหกสองสาม
หกมันไม่ใช่ศูนย์มันหกสี่สามหก
หกสี่สาม
หกสี่สาม
หกสี่สามเออหกสี่สาม
อ่ะ
กับหกสอง
หกสองสาม
หกสี่สองไง
หกสองสาม
สองตัว
หก สี่สองอ่ะ
แล้วสองตัวแม่แล้วสองตัว
เนี่ย
อ๋อสองตัวมีหกสี่หกสามหกสอง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เดี๋ยวนะครับตัวเลขกลับหัวอยู่
ถ้าชอบแปดก็เอาแปดใส่ไปนะ
อ๋อ
หกสองแปดอ่ะแม่แม่ทำแม่มันก็จะเลขมาก อย่างงวดที่แล้วแม่ดึงศูนย์ออก
อืม
ดึงหนึ่งออกมันโป้งไปสามกับหนึ่งข้างบนที่ไหม
อ๋อ
แต่ข้างล่างนี่คิดว่ามันจะเป็นหนึ่งเนอะ
อืม
ข้างล่างนี้นะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดไป
แค่นี้เนาะ
ไม่เยอะนะดูเอานะ
โอเค
เอาเป็นแนวทางนะ ขอให้โชคดี ขอให้ลูกๆทุกคนถูกนะ
ครับ
อันนี้เบอร์โทรแม่ใช่ไหมครับศูนย์
ขอให้ถูก อ่า
ศูนย์เก้า
เก้า
อืม
ไอเราก็บอก เราใส่เราของเรา วันนั้นเราก็เห็นไอ้สี่หกสองแล้วทำไมเป็นเจ็ดแปดเก้าอีกอะ ก็เลยเนี่ยเนี่ยถ้าไม่ถามก็ไม่รู้นะเนี่ย อืม
อ๋อ
ก็พอดีก็ได้ ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา คือคิดว่าได้นะ ได้ของมงคลมานะ โชคดีนะ
โชว์ได้ไหมแม่ไม่ได้
ครับ
แม่ได้โดยไม่คาดคิดคาดฝัน
ครับผมอันนี้คือเป็น ตัวเลขของคุณแม่ กุลคนลำปางนะครับ คุณแม่กุลคนลำปางนะครับของตัวเลขของแม่ก็ได้นะครับหกสี่สามหกสองสามส่วนสองตัวมีหกสี่หกสามหกสองนะครับบนล่างมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ นะครับผมอันนี้ก็คือเป็น
นี่นะ นะโมตัสสะแม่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 จะ
เบอร์โทรของแม่กุลนะครับเบอร์โทร
แม่จะสวดไอ้
แล้วก็บัญชีธนาคารนะครับ
องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ให้กับลูกทุกคนนะเผื่อเป็น โชคดีนะเพราะแม่ได้มาโดยไม่คาดคิดคาดฝันของแม่ ถ้าแม่ไม่มีบุญวาสนาแม่ก็คงจะไม่ได้ไม่ได้มาสิ่งนี้ แม่เดี๋ยวไม่สวดมนต์กันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ อันนี้มี ผู้ชายเอามาให้แม่ครั้งที่แม่ไม่เคยคาดคิดคาดฝันและแม่ก็ไม่รู้จักเขาด้วย เป็นไข่พยานจิตดลใจ ให้แม่ได้สร้างองค์ท่าน ก็ขอให้ลูกเพจทุกคนนี่นะได้โชคดีนะ เพราะแม่สวดมนต์เยอะ แม่สวดมนต์ทุกคืนแม่สวดมนต์เยอะแม่สวดคาถาเงินล้านละสามร้อยกว่าจบ บางวันก็พันกว่าจบอย่างเงี้ยแล้วแม่ได้สิ่งนี้ คือแม่ปรารถนามามามากแต่แม่ไม่ ไม่คิดไม่ฝันว่าแม่จะได้ เนี่ย เนี่ยตัวแม่เห็นไหม พ่อแม่เนี่ยเมื่อวานนี้แม่มีพญานาคแม่จะเป็นครึ่งตัวของแม่เนี่ย
เกล็ด
เป็นปานของแม่ครึ่งตัว
อืม
เอาเลยครับ
แล้วเนี่ย
อ๋อเป็น
แม่จะได้ของแม่อย่างนี้
ครับผม
แม่ดูเขารู้ชัดๆนะ
แม่คิดว่า สักวันหนึ่งคงจะโชคดีกันนะนะ
อืมมีตัวเลขนะ
สักวันหนึ่งนะ
มันก็มีตัวเลขด้วย
ชุมพลบุรี
สักวันหนึ่งนะคงจะโชคดีนะ
อืม ครับ
นะครับ
เดี๋ยวขอหน่อยครับ
คือไม่แม่ไม่ได้ไปโชว์เนี่ยไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นของแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับผมตัวเลขของแม่กุลก็ได้ดังนี้นะครับ
แม่อยากให้ลูกๆถูก
ก็ลองให้ทุกท่านไปพิจารณาดูนะครับผมตัวเลขของแม่กุลคนลำปางนะครับ
อยากให้ทุกคน มีโชค นะพิจารณาเอา
ตัวที่ชอบก็คือตัววงกลมนะครับผม
หลวงตาเดี๋ยวผม
ครับส่วน
เป็นแนวทางนะลูกนะ
สองตัวบนก็มีหกสี่
ถ้าเรามีบุญวาสนาด้วยกันเราก็จะได้ร่วมสร้างปู่เนาะ
หกสามหกสอง สองตัวล่างมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ
เนี่ย
ใจแม่จะสร้างปู่แบบไหน
อ่ะ
นะครับผม
แม่แม่จะเอาคนมาปั้นเลย
ปั้นปู่
อ่ะปั้นปู่ใครทำบุญกับแม่แม่ มุกแท้เลยแม่ร้อยด้วยมือของแม่เองเลย อ่ะมุกมุกแท้ของไอ้ ของไอ้
ตัวเลขของแม่ที่ชอบที่สุดอ่ะที่ชอบที่ชอบเน้นๆ
สี่หกสองสี่หกสามนะ
สี่หกสองสี่หกสามเนาะ ส่วนสองสองตัวบนใช่ไหมสี่หกสองสี่หกสาม
นี่ อ่าสี่สองแปดด้วยนะถ้ามีแปดนะ
สี่สองแปดอ๋อสี่สองแปดเนาะ
อ่าแต่
สามตัวเนาะ
อ่า
อ่าสามตัวสี่สองแปดสี่หกสองสี่หกสาม
ซื้อลอตเตอรี่
อ่าซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ซื้อลอตเตอรี่เอานะ
แล้วก็
แม่ซื้อแล้ว
สองตัวบนนะแม่สองตัวบน
หกสี่หกสอง
หกสี่หกสอง แล้วสองตัวล่าง
ตัวล่างนี้เอา อันหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดอ่ะ
อะไรนะ อ๋อหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนะอ๋อโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือ
แล้วว่าแม่แม่แม่ก็ฝันเห็นลอยมาเจ็ดแปดเก้าอีกตัวนะ
โอ้
การไว้แม่ถึงได้บอก
กันไว้เนาะ
ถ้าชอบถ้าไม่ชอบตัวอื่นก็เอาแปดเอาเก้าใส่ไป
อ๋อแปดเก้าใส่ไป
คือลอยมาเลยตัวใหญ่ๆเลยเนาะเอามาอีกแล้ว
อ๋อ อืม
เราก็ถ้าพอพอมาก็เราก็ได้อันนี้ไง
อ๋อที่แม่ฝันว่าตัวเลขลอยมา
อ่า อ่า
เลยลอยมา
เจ็ดแปดเก้าเลย
พอพออ่าอีกวันหนึ่งเราก็ได้อันนี้ไง
เจ็ดแปดเก้าเลย โอ
อ๋อ้ ได้มาเป็นไข่พญานาคเนาะ
อ่าได้อันนี้เลยของจริงของแท้เลย
เขามาให้แม่ยัง
นั่นแหละของจริงของแท้เขาไม่ได้จากในนามาให้แม่
อืม
ได้จากกลางนามาให้แม่เลย
ครับ นะครับตัวเลขของแม่ก็คือชอบก็คือ หกสี่สอง
อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาไปเก็บไว้อย่างนี้ละ
หกสี่สามแล้วก็หกสองแปด
ค่ะ
ตัวที่แม่ชอบที่สุดเนาะ
อ่า
ค่ะ
ในใจเลยเนาะชอบมากที่สุด
ค่ะ ชอบมาแต่ตัวนี้ลอยมานะ
อ๋อ
ลอยมาตัว
คือ
เจ็ดแปด
ไหนลอยมา
แม่เลยว่าให้เอาเสียบ
เจ็ดแปดเก้าลอยมาเลย
เจ็ดแปดเก้าลอยมา
ให้ให้เอาถ้าไม่ชอบตัวไหนก็ให้เอาเสียบนี้นะเพราะตัวนี้ลอยมาทีหลัง
ครับ ตัวไหน
อ่าเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
อ่าเจ็ดแปดเก้าวงกลมจะมีศูนย์อีกเปล่าเนาะนี่นี่มีศูนย์
โอ้
ฝากเด็กนะ
อ่ะนะครับผมก็
นะขอให้โชคดีนะคะ
เป็นตัวเลขนะแค่นั้นนะครับผม
ค่ะขอให้โชคดี
ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับตัวเลขของแม่กุลคนลำปางนะครับ
เป็นแนวทางนะลูกนะเป็นแนวทางนะคะค่ะ
เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ ชอบนะครับผม
ค่ะ
ชอบก็ลองเอาไปรุ่นดูนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
ค่ะของ
วันที่
อันนี้คือมุกแท้
แล้วของที่แม่กุลที่ให้บูชาก็เดี๋ยวให้เบอร์โทร
ที่หนึ่ง วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหก
ติดต่อคุยกับแม่เนาะ เรื่องเช่าบูชาของ
เขาเอาไปเขาเขาเอาธูปไปเขาก็ถูกหวยกันนะ
พระประจำวัน อ๋อครับ
เลขสามตัวนะเขาไปจุดอะ ฮานอยนี่จะเข้าดีมากชุดนี้ฮานอยลาวเขาบอกอย่างนี้นะแม่ก็เล่นไม่เป็น
อืม ครับ
ฮานอยลาว
ส่วนที่จะเช่าบูชาของมงคลจากแม่ก็ให้โทร
ก็มี
มาหาแม่ก็แล้วกันเนาะ
เอาวันเราเกิดวันอะไรเราก็บูชาประจำวันเกิดเราพญานาคราช
อ๋อ
ตามราศีตามวันเกิดของเรา
ครับครับ
แล้วพระพระประจำวันเกิดของเราอย่างนั้น แล้วก็มัน
อืม
ก็คือตัวเลขก็มีกับแม่ตลอดไปไง
ครับผม
แม่ก็ให้ตลอดไปแล้วแต่ว่ามัน
โอเคเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะ
ฝันอะไรดีๆแม่ก็
อ่าให้โทรหาแม่
จะส่งให้
ครับผม
ส่งให้เป็นแนวทางนะลูกนะ
ครับ ครับผมคลิปนี้แอดก็ฝากไปเพียงแค่นี้นะครับ
จ้ะ ค่ะ
ก็ตัวเลขก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับผมชอบก็ลองเอาไปลุ้นนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ฝากกดติดตามกันและกดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณแม่คุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะคะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง